พินัยกรรมอากงยกทุกอย่างให้กู
มึงมั่นใจได้ไงว่าในพินัยกรรมจะเป็นชื่อมึงจริงๆอะฮะ
ใหญ่
คุณจะให้ผมไว้ชีวิตเองก็เพราะว่ามันเป็นพ่อของมนมีนาใช่ไหม
คุณทำตามที่ผมขอได้ไหม แล้วถ้าไม่ได้ผู้ใหญ่คุยกันอย่าสอนด้วย
ฉันกำลังสั่งให้เธอทำงานให้กับฉัน
ฉันไม่มีวันหักหลังคุณใหญ่เด็ดขาด
ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
มันกล้าทำกระทั่งจะเอารถกับชนลูกเพื่อขู่พ่อเพื่อจะเอาพินัยกรรม
คุณใหญ่ไม่มีทางทำกับฉันแบบนั้นคุณโกหก
งั้นก็ถามมันเอง
คำสัญญาระหว่างเราสองคนจบลงตรงนี้ ฉันไม่อยากเจอหน้าคุณอีกคุณจำไว้